ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศปู่ตาเพิ่น เพิ่นสิมาฟ้อนรับเนาะครับเนาะ มื้อนี้เสี่ยจวนเพิ่นโชคหมาน เพิ่นได้นำของไหว้มา เลขธูปเสี่ยจวนกะ 032 เด้อพี่น้องเด้อ เลขธูปเสี่ยจวนครับผม มาเบิ่งกัน ครับผมสังเกตเบิ่งมือปู่นะครับเด้อสังเกตเบิ่งมือปู่ครับผมเนาะ สังเกตเบิ่งมือปู่เพราะว่า งวดเดือนที่สองนะครับเนาะ งวดแรกเพิ่นให้305แต่ว่างวดนี้ งวดเดือนที่สองนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับมือ ครับผม ยกมือแจแดครับผมเนาะ คือยกมือ5 นิ้วนะครับเนาะ ครับผมก็สังเกตเบิ่งมือปูนะครับเด้อ มือปูมันเป็นจังไดก็ที่พอ จับสลับมือนี่ จับไม้คันเท้าครับผมเนาะ ไม้ปูที่บัวขาวนะครับเนาะ แล้วก็ลูบเก็บพร้อมครับผม ลูบเก็บนะครับเด้อ
หัวหมูห้าหัว มาถวายพ่อ เออ หัวหมู บักหน้าโน่ บักแงนแท้แรกบักหน้าพ่อ มีหูดังสองหู เอ้า ไม่บักกล้วยของหวีนะ กล้วยของหวี หัวหมูห้าหัว แต่ทำไม หมากกลมๆ เขาเรียกอะไร
หมากกลมๆ
เขาเรียกว่าหมากลำไย
โอ้
มันเป็นวงกลมคือเลขศูนย์ เอาไป ดีหวานดี
หวานดีนะปู
หวานดีหวานหมูหาหัว บักไว้ช้ำเลย
กล้วยสามหวี
กล้วยสาม
ช้างหวี
หวานหวี
แต่นางเบาจะก็มังว่าอะไรนี่
<laughs>
ยังหูฝ่าเลยพ่อ
หมอแค้น
ยังหูฝ่าเลยพ่อ
หมอแค้นเมื่อย
เออหมอแค้นเอายาดมไปเขาแล้วเด้อ ถ้าเขาไปแล้วหมักหมอแค้นหมักเสียหวัง
เชียร์จวน
หมักเสียหวังว่าไหวเลย
เรียกจวนไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วนะปู
เมื่อยหลายว่าค่ะ คือไม่ไหวแล้วอีกข้อเอ้ย สงสัยว่านี้ได้แต่ไม่ถูกอยู่ดักอีข้อเอ้ยว่าค่ะ
อืมวางสั่นปู
เขาว่าจัง
มาแล้วติปู
สงสัยมันจะไม่ถูกอยู่แล้ว พ่อว่างหาพ่อไปพ่อ เธอไม่พญานาคไปพ่อ พญานาคอยากเล่นน้ำพญานาค
ที่ได้ไหน
อยากมาเล่นน้ำพญานาคพ่อ มันคือฝนมันมีเกตหมายฮะละแห้งเกตออกหลาย
โอ้
เออ ฝนตกห้ำพึ่งออกพึ่งออก
ถึงน้ำให้เก็ดหลายนะปู
เกตออกว่าท่านว่าที่เขา ดีใจหลายว่าท่าน ฝนตกฝนร้องพญานาคได้เห็นไง ป้าดเขาว่าท่านว่าพญานาคว่า เฮ้ยไปมาในชาติเขาว่าได้เห็นท่านขานั้น ทั้งใจใหญ่ทั้งใจกิน มามวนมาเงินไผ่พอเอ้ยมาดู ไม่มีบ้านได้ที่เท่าไหร่หรอพ่อ ทำไมมันม่วนจังว่าท่านว่าพญานาค บ้านพ่อน่ะม่วนคือหยังเนี่ยพ่อว่า
ครับ
ว่าเชียร์บังเด้อพ่อสิพ่อไหนเบิ้งพ่อกับเฮ็ดให้เขาเบิ้ง นี่เหรอพ่อ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ ลูกจะจำไว้ว่าท่าน พ่ออะไรว่าเขียนไว้ทั้งหน้ามันนานพ่อ
ไปทางหน้ามัน
ว่าไม่ใครเห็น
เออ
ว่าไม่ผู้ใดเห็นพญานาคว่าเวียนเวียนมา ว่าเวียนเวียนมามาเกี่ยว มาเกี่ยวเรารอพ่อว่ะเอ้า ไอ้ยังคือมาเกี่ยวกูรอพ่อพ่อว่ะ
เกี่ยวขั้นแดงมาถึงปู
เอ้าเกี่ยวขั้นหลังๆมาว่ะ อยากมาเล่นน้ำมาค่ะ เอาอยากมาเล่นน้ำมั่ง ไป เกี่ยวยกตีนรถพอไหม
เกี่ยวตีนรถ
เอาว่าแค่ไปลงแล้ว เขาลองมองด้วยหัน
อืม
ตีนหน้าตีนหลังเหรอปู
ตีนคือข้างหลัง
ตีนข้างหลัง
ตอบเรื่องนี้ อยากเบิ่งพ่อก็ อยากมาเล่นน้ำมาทำมา ตอนนี้ฝนกระตกบ้านหลังนี่มาคือมวนแท้มาทำมา บ้านหลังนี่มาคือมวนไปทางหมาแท้
มองไปข้างหน้า
เอามาไปหมาด้วยผู้ใดถึงมวนกลับหลัง มากับมวนไปมาถัดตัว มามวนตอนเท้ามาคือทิศท้ายตอนแก่ อีนั่งหลาพ่ออีนั่งหลาบอกให้พ่อฟัง แต่ว่าเขาว่าจังที่นี่ เขาว่ามาม้วนไปมา มาคือที่ตายสอนแก้เขาว่านะ
อืม
ถวายน้อยว่าไหวเลย
ไว้หน่อย
<laughs>
ถวายมา
ยางเซ่มื่นตมนะปู
ฮ อดถือพ่อว่าไร พ่อกะว่าเป็น
เอาไว้หน่อยว่าสิร่องแค้นยึดไปให้ร่องครับ
พ่อกะว่าเป็นถวายน้อยข้าขี้อาย
ดูดเขา
ถวายน้อยข้าขี้อาย
โอ
โอ้
้
ถือพ่อว่าไร
เออ อยากฟังแคนสดๆบ่ล่ะพ่อ
อยากฟังดูเป่าเป็นว่า
<laughs>
เป่าได้ชุดคะแนนเป็นว่าหลัง
โอ้ยบ่เป็นแล้วพ่อไล่สุดสะแนนจังไดผู้นี้
นี่แต่สิต้องพูดพูดพูดจังสิว่าได้ดอกว่าได้ดอกมันว่าเป็นคำน้อง
<laughs> เออ
เขาต้องเป่าเป็นรายชุดคะแนน
อืม
เอ้ยเฮ็ดว่าเป็นดอกถวายน้อย
<laughs> สิได้ไปหัดเป่าแล้วพ่อเนาะ
ไล่เพื่อนพ่อปู
บาดนี้นะพ่อกับพ่อนะพ่อมวนนี่ บาดนี้พระเจ้าหนักจากมาหนึ่งน้ำตอนนั้นนี่น้ำหลาย
จ้า
อืม
น้ำหลายฝนกระตก บาดนี้ไอ้นี่คือรถพอ
อืม
ไอ้เกี้ยวก็มาบาดไอ้เกี้ยวเยอะ
เกี่ยวอยู่เลย
ไอ้เกี้ยวเยอะเจ้าหนาก็ เจ้าหนาก็ รีว่าถึงเขาเห็นมันหัวพอว่า
โอ้
หัวพอว่า มาหรือเปล่า
บ่ได้ยินแม่พ่อบ่แห้งนะพ่อ
อันนี้เขาว่าทำกัน
ซ้ำไปเนาะก็บอกไปเนาะปูเนาะ
ซ้ำสิได้ยินเด้อ
เขาทำกันเราให้เขาถือว่าทำ
ซ้ำแต่นั่งกองไฟเหรอ
บอกไอ้รักกับตอนพญานาคมันถึงได้ยิน พญานาคไปรีอยู่นั่น ยกขางรถเขา รีไปรีมาเย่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 มา เย่มาเขาตีรถเย่เย่มามาเห็นหัวพ่อว่าอยู่ดักรถพ่อนั่น
โอ้
บอกยาไปทองบ้างรถไปแล้วมา แต่ว่ายังเอาแห้งหลายมาสิตื่น
เออ
มาสิตื่นได้ ไปจับบ้างรถบ้าง
จับ
พากันไปจับบ้างรถเพียงหัวพ่อว่าวิ่ง ให้หัวพ่อว่าที่ออกมาก็ว่าออกมาดีจักที่ไปวิ่งไปทอนหนังพ่อว่า
อืม
จ้า
หรือคนหลายอยากอายว่า
โอ
อื้ ม
อายหลายว่ากันทีนี้ยุ่งนี่ถ้ากันพอคนนี้จะเสียออกมาว่ากัน
โอ้
ตามเขา อยากไปกวนเขาดัง
จ้า
เขาตอบว่าเนี่ย ได้พาไปกวนเขา อ๋อคือวันคนวันเกิดราชาว่า วันผักวันแน่ น้ำอะไรไปตาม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 ว่าทางว่า แต่ว่าสงสัยบ้านนี่มาที่มวนเขาว่า บ้านหลังนี้มวนตรง
บ้านเลขที่เท่าไหร่ละพ่อ
บ้านในที่อีนางว่าเขาไหน
570จ้า
พ่อแม่เนาะ
บ่แม่นบ่พ่อตัวไหนพ่อ
เพราะมันบ้านเลขที่998จ้ะปู
พ่อแม่อันนี้ก็บอกนะ บ้านเลขที่580พ่อแม่นะ
750บ่ปู
พ่อแม่นะ
570บ่พ่อ
ว่าไง แล้วก็ที่ออกเก่าๆหรือแถวเรา
แม่นอยู่ปูว่าเขาบ่ได้หมุนหรอกปู
ว่าเป็นบ้าบอก
เขาเริ่มหมุนนะปู
ว่าอะไรเป็นบ้า
เขาเปลือกปูเขาเปลือก
ว่าอะไรเป็นบ้า ที่ให้ออกคือเก่า
อ๋อคือเก่าบ่พอ
570ไม่ใช่075ถึงจะใช่ มาคักมาไหน้ว่าคือเก่าว่าคือเก่า
075โอ อืม
ว่าไปจังขัน
อืม
ว่าปีนท้องจังขัน
<laughs>
แปลกก็ไม่พอว่า
อืม
ก็ไรกับว่าแปลกเนาะ
แม่นแล้วพอ
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างว่าเป็นบ้าว่า เขาว่าได้เป็นบ้าดอกแต่ว่าเขาห่างหายออก เพราะว่าออกไปแล้วคงจะไม่ซื้ออีกหรอกเขาว่าจังสิเขาหัวดีเนาะ
<laughs> เออ
แต่ว่าพอกับหัวดีขึ้นกัน
เออ
คนไหนยังไม่ได้คนนั้นจะได้
โอ้ สาธุสาธุ
เป็นบ้าที่คือได้โตเขาว่าท่าน บ่ได้เป็นบ้าดอก บ่ได้เป็นบ้าแค่แน่นอน
วันที่16กันยายน
ไปเขียนไว้ท่านว่าได้ที่
ครับ
เขียนกลับหัวกลับหางไว้ค่ะ
เอาเขียนตรงๆเลยเขียนจังไหนพอ
เขียนตรงๆอะไรว่าไหนเขียนตรงๆต้องเขียนกลับหัวกลับหาง
โอ้ต้องกลับหัวกลับหาง
ต้องอ่านกลับหลัง
อ่านกับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
ต้องอ่านกลับหลัง
รู้จักไหม
ว่าอาจจากหลัง
โอ้
570 075 075
อ่านกลับหลัง อ่านกลับหลังถึงจะได้
570 750 075โอ้ 075
ว่าเป็นอย่างนั้นคือเป็นแต่จังทันพอ
075
ว่าเข้าใจคือกัน พอเที่ยงคือเก่านั่นแหละว่าไง กูรังคนว่าเที่ยงคือเก่า เที่ยงป่าเที่ยงฝน
อืม
มันบ่เที่ยงจักมือ มันบ่เที่ยงดอกข้ามกาเอาไปนะ บักเสียจวนเมื่อนี้เขาเสียจวนคือว่าพอ คนต่างตารอคอยว่าฉัน
เออ
รอคอยจะเสียจวนน้องว่ารอคอยพอเลย
<laughs> รอคือเก่าเหรอพอ
เสียจวน ว่าวันนี้ออกเท่าไหร่ฝันหรือยัง
อืม
เสียจวนอมพระน้ำใบดิ
โอ้ ปูก็ได้ยิน
อืม
อมใบ
ปูก็ได้ยิน
อมพระน้ำไว้ยังไม่พูดยังไม่พูดให้พ่อพูดก่อน
อืม
คักแน่ คักแน่เราเสียตัว
อืม
เอาหัวหมูให้แผ่ไว้
อืม
อืม
มาหาหัว
อ่าหัวละปู
มาหาหัว
อืม
แง่หนาว่าพ่อแผ่แหว เพราะว่าที่กินเลยที่ว่าเป็นเลยนะ
อืม
มันเลยว่าหนาจะเข้า เขียนไว้หันแม่นว่าพอเขียนไปหันแม่นว่าพอ
อืม โอ้เขียนไว้ให้นะแม่นบ่
เขียนไปหันมันแม่นว่าพอว่าแม่นเหรอ เขียนเองเธอ
เขียนเล่น
อืม
เขียนเองเธอนั่นเหรอ
เขียนเล่น
พอมึงแล้วเฮ็ดแต่เขียนเอง เอาเลือกร้านเอากระดาษมาให้เขียน คิดจากว่าจังไหนเขาว่านะพอ อ๋อเขาเอามาให้เขียนเอาเขียนไปทางหลังอะไร เพราะพัดไปมือไปเล่นตัว
03 032บ่ปู่เขียนเล่นๆอ
เขียนเองเธอ เขียืนไว้คนเบิ่งเองเธอ
ม
อืม
เขียนเล่นเฉยๆนะครับ
032
คำว่าเขียนเล่น
ครับ
แปลว่าอะไร ตอนแรกก็เขียนเล่นๆนั่นแหละ ต้องพูดเรื่องคนกับเรียนเท้าให้ไปทื่อๆให้เรียนเรียนมาแต่ไม่ทองที่
โอ้
มาคักมาไหน
ว่าฉันเอาบัดนี้
มาพอมาพอบักโมบักแต่
อืม
มันไปจับทางหรอ คือการเขาไปเรียนเท้ามาหรอมาหาเช่นว่า ไปเรียนทื่อๆนั่นแหละ
อืม
ว่าทื่อๆไปเรียนทื่อๆมาว่าเป็นแค่ คนทื่อไทยแต่คือเขาเอาคือเขามาทำ
อืมได้กันซ้ำนะปู่
ว่าที่เฮ็ดเอง ว่าที่เฮ็ดเองมาคือเป็นร้อยตามใช่ไหมว่าทาง้
โอ
แต่คือพ่อเขียนเองนั่นว่ะ
ครับผม
พ่อเขียนเองไปทางเนาะ
อืมเข้ามาเดินคือเขา
พ่อให้เขาเบิ้งเลย
อืม
มันก็น่าสงสัยอยู่ได้หรอว่าท่านผู้รักคน
เออ
ผู้รักคนว่าน่าสงสัยอยู่ได้ ถ้าเต้นพร้อม ว่าน่าสงสัยจังเลย
แม่นอยู่ปู่
เต้นมาตั้งแต่โดนแล้วเป็นยังคือเหตุว่าคือบ้านคือ ถ้าเต้นมาคือแท้ ถ้าเต้นพอได้ตักทาว่า เขาก็เห็นเฉลยไปค่ะ ถ้าเต้นเพราะกัน เฮ็ดคืนจังทีแม่นบ่
อ่า
อืมครับผม
มีผู้เห็นบ่
เห็นจ้า
เห็นครับปู
ได้ว่าไม่ผู้เห็น
<laughs>
ไม่ในปูซูมกล้องเข้าไปบักไก่
ถ้าเต้นเนาะ
ค่ะถ้าเต้น
เต้นไปเต้นมาละเฮ็ดจังสี
งามครับปูงามครับ
ยกขึ้นมาจันนะปู
เต้นไปเต้นมาเฮ็ดจังสี เฮ็ดคือแว่นตา
อืม
อืม
เออ
เฮ็ดจังสีฮอนใจอยู่
เออ
จังสี
เออ
งามบ่
งามจ้ะปู
งามบ่
จ้า
นั่นน่ะเฮ็ดไว้จังสี ถ้าเต้นก็ยังทาเก่าอยู่
อืม
ถ้าเต้นคือทาเก่าถ้าโอระนอเท่าโอระนอแล้ว
โอ้โห
ว่าโอระนอน่ะขี้ข้านโต
ยกข้างใดขึ้นก่อนปู
กันนี้เด้
ยกข้างซ้ายขึ้นก่อน
กันยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นั่นเด้กันยังเฮ็ดให้สีนั่นเด้นั่นนะ
อันกลมๆคือแว่นตาอยู่กลางที่ปู
ท้องไถหลายหัวหนองเขา อมแล้วยิ้มแล้วรวย
เออ
อมยิ้มแล้วก็รวยท้องไถจังที
สงสัยปู
มันเป็นอย่างพออันนี้มันพอ
แว่นตาอยู่กลางที่ปู
จังที น้องตาคนถึงได้
เออ
ว่ามันจะตาดำไหม นั่นแหละ พิจารณาทองเอา เพราะมันมีความเสี่ยง
โอ้ยมีความเสี่ยงบ่พ่อ
เต้นไม่ดีระวังจะหกล้มนะฝนตก
<laughs>
ฝนมันตกเนาะอย่ามันหกลง พ่อนไปพ่อนมา พ่อนมาพ่อนไป ผู้ยืนบ่มัน อารมณ์ดีมันก็ธรรมดา เห็นมาว่าเสียกันอยากว่าไหว เสียกันอยากว่าไหวอยาก
อืม
เปลืองมันใจขาดไอ้พอเอ้ยมัน
ไม่ใจขาด
เปลืองนั้นตาย แต่ว่าตาย เสียกันเดี๋ยวเขามาชาเลย เดี๋ยวเขาชาเลย ว่าจะต้องกับคุณพ่อว่าฉันนี้
เออ
เสียกันว่ามันธรรมดา ว่าถึงว่าเสียกันได้
ไม่
พ่อเสียร่างว่าเสียกัน เสียกันอุทาเอาหัวหมูมาถวายของเรามากลากมันของหวานของข้าว เดี๋ยวพ่อจะรับพิจารณา
ครับ
ใจเย็นๆยังมีเวลาอีกยาวไกล
<laughs>
เออ
ชั่วที่หอดว่าที่คิด
ครับ
เดี๋ยวตามว่าหลาย ว่าใจห่อนค่ะ มันนี้ได้กินได้เมื่อไร
วันที่
ได้กินได้เมื่อไรเงี้ยแหละ
ปูนี่วันที่5แล้วปูมื้อนี้
วันนี้วันที่ห้ามือขันวันดีวันที่ห้ามือขันวันดีวันที่ห้า มือนี้เป็นมือขันวันดีวันที่ห้าแล้ว
วันที่ห้า
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ครับ
ได้ยิน
จ้า
ผม
อยู่
หาวัดมือหามัดเว้น
อื
อืม
ม
หาจะไปหอดหกทุ่ม
หาไปฮอด 6 ทุ่ม
<laughs>
มือนี่คือวันที่ห้าคือวันที่ พอมือนี้เป็นยักษ์พอคือตอกดิ่งถ้าคือมืออันแค่พอ
ตกแต่มื้อคืนปู
โต๊ะพอโต๊ะเกินโต๊ะพอโต๊ะเกินแล้วกัน เขาจะน่าจะออกมาเล่นน้ำ ก็เลยโต๊ะฉันเนาะ โต๊ะก็ว่าเป็นหนังดอกว่าความบ้านความเมืองดอก โต๊ะก็โต๊ะตามธรรมชาตินั่นแหละมาเป็นไอ้หยังดอก มันไม่ผู้ใดเฮ็ดดอกผลก็ได้ พอมีคนเฮ็ดบ่พอว่า ผู้ใดถึงว่าให้ ตามธรรมชาติแม่นบ่
ครับ
บ่เป็นหยัง พระยานาควันนี้มาไหมวันนี้มาพญานาควันนี้มาวันที่ห้าพญานาคก็มา มาหยังมาหยังมาพอ มาพอพญานาค พญานาคต้องไม่เกิดได้พอถูกต้องพญานาคไม่เกิดที่ไหน มันว่ามันเอียนมันทำ ขั้นเอียนเราไปหาเราบ้างรู้ถึงไม่เกิดป่ะ
<laughs> บ่มีนะปู
หูจักเอียนป่ะ
บ่มีนะปู
จ้าบ่มี
เอียนเขาเอิ้นปลาไหลน่ะ
ครับ
จ้า
ไปหาลองดูว่ามีเกล็ดไหม
ไม่มีครับผม
ท่านมีเกล็ดมันก็เป็นเคราะห์นั่นแหละ
กระดูกคือสิบ่มาลอยเล่นหน้าบ้านเนาะปู
ปลาดุกก็ไม่มีเกล็ด ท่านไม่เกล็ดก็เป็นเคราะห์อีกป่ะ พ่อปากข้อไงนะไม่เก็บว่าพ่อปากข้อไง ปากข้อไงกับว่าไม่เก็บข้าขัวออก ร้องว่า แม่ว่ามาหาขั้นสงสัย ตั้งแต่ปากข้อกับไม่เก็บตั้งกับว่าไม่เก็บขั้นขัวออก แม่นบ่ เขาเอาถือ แต่ว่าพญานาค ไม่เก็บท้องว่าไม่เก็บไม่แท้แน่นอน ไม่แท้ละแน่นอนเอาเด้อ เอาเด้อขันร้ายโยทองไว้ตอนตีแวว ว่าคักว่าแน่มา ไอ้อีนั่งหวาน ร้องเมื่อเช้ามาวันแข็ง เมื่อเท่าเนี่ยอันเปิดอันที่หลังป่าพญานาค เอาเด้อเอาเด้อคันว่าเยอะทองไว้ตอนตีแววว่าท่านว่า มาวางวันแข็ง ร่างพญานาค ร่างพญานาคมวนด้วย เอาเท่านี้แหละพ่อหอมปากหอมคอ
ครับปู
แล้วเราโดนได้ว่าได้เราได้มิตรพอได้เราว่าท่านเขาว่า
อ่า
เอาพอปีต้องเนาะเอาได้ได้
อ่ะกินน้ำปู
เอา
กินน้ำ น้ำหมกเข้ากัน
ที่กินอยู่ ว่าได้แต้มขันหาดอก ว่าท่านเขา ว่าท่านไหนลืมเลยหัวเนี่ยเมาเมาอีกแล้ว มายังไงเหวี่ยงไม่ถือมือพอ
โอ้ มา
เหวี่ยงอี
มาอย่างนี้มันจอบอยู่ปูอยากมากิน
หัวเหวี่ยงเมาเมา มันบ่ได้ขี้คืนดอก
<laughs>
มันเป็นกองกองมันเหมือนกันทั้งหมด
โอ้
ครับผม
ขี้มือบ่ได้มัน
มันมีแต่แนวกลมๆนะปู
เอามันเป็นกลมกลม
อืม
มาหางแห้งวะที่ขี้คืนดี
<laughs>
พอแรงได้พอแรงมันทำไงกับเขา
อืม
แต่ว่าเหมือนมันไม่ทักผมไม่ถือมือพอ ก็มีหลังนะ เอาหางนี้เธอไม่หลับไม่เธอไม่หวานใช้ยกหนีไม่แห้งแล้วหรือก็
สาธ
อ่า
ทุกขภาพแข็งแรง
ุ
จะไปแรงท้าตรงแข้งกันแล้วล่ะ
<laughs>
รถผู้ใดมาสิติดตรงนะบางกันแล้วรถผู้ใดมาสิติดตรง เพราะว่าไปยิ้วเธอก็ถวายเอ้ยถวาย น้ำไหนก็ไม่ใจได้ยิ้วน้ำไหนก็ไม่ใจได้ยิ้วด่า ว่านี่ฮะ บาดนี่นะถึงมีคนอยู่ชอยมาเนาะเปิดวิจารณญาณในการยิ้วรถ
เออ
เอาเจ้าหญิงไม่ให้แล้วลูกเรา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ